สวัสดีครับ พบกับช่อง Auto Like Car กันเช่นเคยนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินกันด้วยนะครับ มีรายงานข่าวจากสื่อต่างประเทศว่า All New ativ 2022 นั้นกำลังถูกสร้างขึ้นภายใต้แพลตฟอร์มใหม่ อย่าง DNGA Daihatsu New Global Architecture แทนที่แพลตฟอร์ม TNGA ที่มีข่าวลือออกมาก่อนหน้านี้ และยังมีการปรับในเรื่องของขุมกำลังของตัวรถกันใหม่ด้วย โดยรหัสโปรเจกต์ All New ativ โฉมใหม่นั้นก็คือ DG7 และมีหมายเลขประจำเครื่องก็คือ D92A ดังนั้นแล้วมันจึงมีการคาดการณ์ว่าจะใช้แพลตฟอร์มโครงสร้างมาจากทาง Daihatsu และมีการปรับการออกแบบทั้งภายนอกและภายในตัวรถกันใหม่ ความเคลื่อนไหวของเจ้าเก๋งเล็ก All New ativ Gen ใหม่ เริ่มขยับกันอีกครั้งเมื่อมีมือดีชาวไทยแชะภาพพรางตัววิ่งทดสอบ โดยภาพดังกล่าววิ่งทดสอบในเมืองไทยน่าจะเป็นแถวสมุทรปราการ คลุมดำทั้งคันติดป้าย TC โดยมีความเป็นไปได้สูงว่าคือการออกแบบของ Daihatsu เจ้าพ่อรถเล็กในเครือโตโยต้าเป็นผู้พัฒนาภายใต้โครงการ D29A สร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม DNGA แพลตฟอร์ม นำพื้นฐานของ Daihatsu DNF Sedan Concept มาพัฒนาให้กลายเป็นเก๋งเล็กแบบสมบูรณ์ สำหรับขุมพลังของเจนใหม่ยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัด แต่เป็นไปได้ว่าจะนำขุมพลังจาก Daihatsu Rocket เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 3 สูบ 1.0 ลิตร แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิด 140 นิวตันเมตร กับเบนซิน 1.2 ลิตร ไฮบริดแบบ e-Smart แรงม้าอยู่ที่ 5,600 รอบต่อนาที ในภาคเครื่องยนต์จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 4.3 แอมป์ ให้กำลังรวมสูงสุด 106 แรงม้า คู่กับเกียร์ DCVT อาจนำเครื่องยนต์ Dynamic Force จาก Toyota Yaris มาประจำการ ทั้งเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร 120 แรงม้า สำหรับล้อหน้า 1 มิลลิเมตร 5.3 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 52 นิวตันเมตร สำหรับล้อหลังโดยเมื่อทำงานร่วมกัน จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ECVT แต่อีกกระแสหนึ่งบอกว่ายังคงอนุรักษ์นิยมกับเครื่องเดิมเบนซิน Dual VVT 1.2 ลิตร 92 แรงม้า 6,000 รอบต่อนาที จะให้กำลังรวมถึง 116 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Super CVTi ซึ่งมีแนวโน้มสูงที่จะกลับมาประจำการในเจนใหม่สเปคไทย งานนี้จะเป็นเช่นไรนั้น โปรดติดตามกัน โดย All New ativ Gen ใหม่ จะเปิดตัวในช่วงไตรมาส 3 ของปีนี้ อาจจะเป็นช่วงเดือนสิงหาคม และจะเปิดตัวที่ไทยเป็นที่แรกของโลก หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะมาอัปเดตกันอีกครั้งนะครับ
สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ